ไว้แม่ลีน่าจังบอกลุงตู่มีโอกาสกลับมาเป็นนายกค่ะ แก้กฎหมายให้สปก.เป็นโฉนดอาญาติพี่น้องมารับแจกคนละ แปดสิบ ไร่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
เอ เค อี บอกว่าประยุทธ์ กลับมีโอกาสกลับมาเป็นเขาวางพีระพันธุ์ไว้เป็นนายก สามคนก็คือมีอนุทินพีระพันธุ์แล้วก็ประวิตร พอประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีไง แต่ในอดีต เขาก็เคยเอาองคมนตรีมาเป็นนายกสุรยุทธ์จุลานนท์ไง แต่ตอนนี้สุรยุทธ์จุลานนท์เป็นประธานองคมนตรีไง เพราะฉะนั้นถามว่า ประยุทธ์มีโอกาสกลับมาไหมมี มี ออฟสุรศักดิ์บอกว่าอุ้งอิงโถออฟสุรศักดิ์ พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นรัฐบาลมารวมแล้วสิบปีมันเพิ่งจะได้เป็น จริงๆมันไม่ได้เป็นด้วยเพราะว่าก้าวไกลมันชนะ แต่ว่าก้าวไกลมันไม่เชื่อแม่ไง มันโง่ไง มันไม่เชื่อแม่ก็เลยเพื่อไทยเลยชนะไปเลยได้จัดตั้งรัฐบาลเลย ก้าวไกลก็โง่ไง ทีนี้อ่ะ ออฟสุรศักดิ์คิดดูต้องสิบปีมันเพิ่งจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คว้าพุงปลามากินนะ <coughs> ได้เป็นมันต้องรีบกอบโกย ดูไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เข้ามาปุ๊บแม่งซื้อเครื่องบินเลย สามแสนแปดหมื่นล้าน รู้หรือเปล่าว่าการบินไทยช่วงโควิดมันเจ๊ง ล้มละลาย ต้องขายอาคารหลายๆอาคารเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ย มาจ่ายพนักงานต้องโละพนักงานออก ในยุคที่ มีโควิดที่ประยุทธ์เป็นนายกซึ่งตอนนั้นเขาจะ ขายการบินไทยทิ้งเลย แต่ประยุทธ์ไม่ยอมขายไง แล้วพอมาปีนี้อ่ะ พอโควิดมันหมดอ่ะมันฟื้นตัวขึ้นมาปีนี้การบินไทยกำไรสองหมื่นกว่าล้าน ไอ้สุริยะเข้ามาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเป็นรัฐบาลได้หกเดือนเนี่ย ไอ้สุริยะไอ้ทักษิณตั้งให้มันเป็นรัฐมนตรีคมนาคม มันซื้อเครื่องบินเลยเห็นไหมสามแสนแปดหมื่นล้าน มันได้คอมมิชชั่นไปละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นล้าน มันได้โอกาสมันต้องกอบโกยเพราะมันไม่รู้ว่าจะมีปฏิวัติเดือนเมษาหรือเปล่า เพราะว่าไอ้หมอดูที่มันเป็นหมอดูคอมช วันนั้นไอ้กองทัพไทยเขาจัดงาน แล้วมันก็มาร่วมงานกองทัพไทยก็ชื่อมันแล้วมันก็มาบอกเลยว่าปลายเดือนเมษาเปลี่ยนผู้นำ คือเปลี่ยนนายกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐาเป็นนายก เขาบอกถ้าไม่ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นก็จะมีประวิตรพีระพันธุ์แล้วก็อนุทิน แต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบพรรคเพราะมีคนไปร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลกับภูมิใจไทย ถ้าอนุทินโดนยุบใช่ไหม ก็เป็นไม่ได้ไง ก้าวไกลโดนยุบก็เป็นไม่ได้ก็ต้องมีเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไงเพราะสสมันไม่ครบไง เพราะสสมันต้อง ห้าร้อยแล้วก็เอ่อเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหรืออะไรอ่ะยังว่าได้แต่ถ้าน้อยกว่านั้นมันไม่ได้ไงก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไงก็เปลี่ยนผู้นำใหม่ แล้วก็พอเดือนพฤษภาปุ๊บอ่ะอีพวกสวที่ที่ว่ามีสิทธิ์เลือกนายกอ่ะมันก็หมดวาระพอดีเลย แล้วมันกลับมาเป็นอีกไม่ได้ แต่คราวนี้เลือกอ่ะมันก็ต้องเป็นคนเลือกคือ ทักษิณเป็นคนเลือก อีพวกที่อยากจะได้ตำแหน่งสวมันก็ต้องเข้าไปกราบการทักษิณกันไง ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเข้าใจปะ อุ๊งอิ๊งถึงได้ขอร้องบอกว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้าเพราะว่าถ้ามันนั่งเฝ้าอย่างเงี้ย ใครมาก็เห็นหมด แล้วก็ไอ้พวกที่หิวแสงไง มันก็อยากจะเป็นข่าวมันก็ต้องไป ไปขอเจอทักษิณเจอได้ไม่เจอก็ไม่เป็นไรกูได้เป็นข่าวไปทั้งประเทศละ พวกหิวแสงไง บางคนก็ไปให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นข่าว เพราะนักข่าวนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านตรงนั้นน่ะ เป็นร้อยร้อยคนร้อนจะตายหาอากาศอย่างเงี้ย ก็ต้องมีร่มไปกลาง ไม่งั้นเป็นฮีทสโตรกได้และ แล้วก็ถนนในซอยก็แคบ แล้วมันไปกระทบกับชาวบ้านในซอยนั้นเพราะว่าเขาจะเดินทางเข้าออกอะไรอ่ะมันลำบากมากไง นักข่าวไปเฝ้าทั้งวันทั้งคืนน่ะ และอากาศร้อนอย่างนี้ก็สงสารสงสารน้องๆนักข่าวนะนั่งอยู่ข้างถนนนะ เปิดคุณสมบัติ ผู้ได้รับสปก.ทับซ้อนอุทยานเขาใหญ่ พบหนึ่งรายครอบครองถึงแปดสิบไร่ไร่ละสามสิบล้านนะ คุณผู้ชมคูณได้แปดสิบคูณสามสิบเท่าไหร่ หนึ่งไร่สามสิบสิบไร่สามร้อยล้าน แปดสิบไร่สองพันสี่ร้อยล้าน คนหนึ่งได้รับถึงสองพันสี่ร้อยล้านเนี่ยคุณผู้ชมคิดดู ที่ชัยวัฒน์ออกมาขัดขวางอ่ะแล้วก็ธรรมนัส เข้าไปทะเลาะแล้วสปก.ทะเลาะแล้วก็ปลดสปก.ออกไปหกคนเนี่ย เด้งเลยอ่ะ ดูสิมันเอาสมบัติของชาติของพวกเรานักการเมืองมันเหี้ยไง แก้กฎหมายให้เอาสปก.เป็นโฉนดที่ดินได้ แล้วก็แจกจ่ายให้ คนหนึ่งได้ตั้งแปดสิบไร่อ่ะ สองพันสี่ร้อยล้านเนี่ยคุณผู้ชม ได้รับแจกนะ มันก็เอาญาติโกโหติกามันนอมินีมันมารับไง คนมันถึงอยากแย่งกันเป็นนักการเมืองไงเป็นรัฐมนตรีไง ถ้ามึงได้เป็นรัฐมนตรีสมัยหนึ่งมึงก็รวยเลย เหมือนตอนนี้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซื้อเครื่องบินน่ะสามแสนแปดหมื่นล้าน ได้คอมมิชชั่นจากคนที่ขายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปาเข้าไปละหนึ่งแสน เก้าหมื่นล้าน เข้ามาเป็นรัฐมนตรีหกเดือนได้กำไรไปละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นล้าน คนมันถึงอยากแย่งเป็นรัฐมนตรี พอกูเป็นแล้วกูต้องกอบโกยให้มากที่สุดเพราะว่าไม่รู้ว่าทหารจะปฏิวัติวันไหน จิมมี่บอกสอบถามแม่หน่อย อันนี้ไม่รู้ หมอดูมันทำนาย หมอดูไง อีหมอดูคอมชนั่นแหละวันนั้นทหาร มันวันทหารไทย แล้วก็เขาเชิญมันมา ร่วมงานแล้วนักข่าวก็สัมภาษณ์มันมันก็ดูไงบอกว่า ปลายเดือนเมษายนเนี่ย จะมีการเปลี่ยนผู้นำประเทศ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนผู้นำประเทศก็ยุบสภามันพูดอย่างนี้แต่ทีนี้มีคนไปร้องเรื่องให้ยุบยุบพรรค ภูมิใจไทยกับก้าวไกลไงถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินช่วงปลายเดือนเมษาใช่ไหม มันก็ต้องยุบสภาให้มีเลือกตั้งใหม่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนผู้นำประเทศใช่ไหมอ่ะ ต้องเลือกนายกใหม่ แล้วก็พอเดือนพฤษภาปุ๊บเนี่ยอีพวกสว ที่มันเป็นคนเลือกนายกมันมันหมดสิทธิ์แล้วไงหมดสิทธิ์เลือกแล้วไงมันหมดวาระแล้วไง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดูแม่นหรือเปล่านะ เราไม่รู้ว่ามันจะดูแม่นหรือเปล่าเพราะว่าไอ้โหนคอมชเนี่ยมันดูแม่น ตอนเนี้ย แม่ดีใจที่ว่าคนไทย ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งประเทศนะ ที่แบบตื่นตัวในเรื่องเกาะกูด หวงแหนรักแผ่นดินขึ้นมาสนใจประเทศไทยขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถ ปลุกกระแส คนไทย ให้หันมารักชาติ ให้ภูมิใจ ในความเป็นชาติไทยหวงแหน อันนี้ มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าคนไทยทั้งประเทศลุกขึ้นมา แล้วหวงแหนคอยตรวจสอบนักการเมือง ที่มันมีอำนาจในขณะนี้นะคะ มันจะทำให้นักการเมืองไม่กล้าโกงบ้านโกงเมือง ไม่กล้ายกแผ่นดินของเราเนี่ยไปให้เขมร สมัยทักษิณเป็นนายกเป็นรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราก็ต้องเสียเขาพระวิหารให้เขมรไป แล้วก็เป็นเพราะทักษิณไปทำ เอ็ม โอ ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนที่ทักษิณเป็นนายก เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเขมรไงในการที่จะพัฒนาเกาะกูดในการขุดเจาะน้ำมัน ขุดก๊าซ ซึ่งจริงๆอ่ะตรงเกาะกูดมันเป็นแผ่นดินของพวกเรา มันไม่จำเป็นต้องไปร่วมกับเขมรแต่ทักษิณไปเซ็นไง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่เกาะกูดอ่ะมันก็มีทหารของไทยเนี่ย ที่เป็นทหารคอยปกป้องอยู่ ไม่ให้ไอ้เขมรน่ะมันเข้ามา แต่ว่าไอ้ฮุนมาเน็ตน่ะที่เป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรน่ะมันมาพบ เศรษฐาทวีสินนายกของไทย เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วก็มาคุยไอ้เรื่อง เกาะกูด แล้วมันว่ามาดูเกาะกูดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราซึ่งเป็นเจ้าประชาชนเจ้าของประเทศ เราก็ต้องระวัง ไม่ให้ รัฐบาล เศรษฐาทวีสินเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยยกเกาะกูด ให้กับเขมร และยิ่งไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันมาเยี่ยม ทักษิณและเสร็จแล้วมันเชิญด้วย เชิญอุ้งอิงไปสิบสี่ สิบห้ามีนาไปเขมร เราก็ยิ่งต้องตรวจสอบใหญ่เลยว่าคราวนี้เราจะเสียเกาะกูดให้กับเขมรไปเหมือนกับที่เราเสียเขาพระวิหารให้เขมรไปหรือไม่ เอ เค อี บอกว่าประยุทธ์ กลับมีโอกาสกลับมาเป็นเขาวางพีระพันธุ์ไว้เป็นนายก สามคนก็คือมีอนุทินพีระพันธุ์แล้วก็ประวิตร พอประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีไง แต่ในอดีต เขาก็เคยเอาองคมนตรีมาเป็นนายกสุรยุทธ์จุลานนท์ไง แต่ตอนนี้สุรยุทธ์จุลานนท์เป็นประธานองคมนตรีไง เพราะฉะนั้นถามว่า ประยุทธ์มีโอกาสกลับมาไหมมี มี ชิมมี่บอกว่า ประเทศไทยก็ใช่ไงสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอ่ะสามแสนแปดหมื่นล้าน เข้ามาเป็นรัฐมนตรีหกเดือนสั่งเลย ได้คอมมิชชั่นไปเลยหนึ่งแสนเก้าหมื่นล้าน รวยไปเลย แต่ทักษิณมันให้สุริยะเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งที่มันเป็นรัฐบาลกับสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นรัฐมนตรีทุกครั้ง ลูกน้องทักษิณไง